นึกว่าลมพัดซะอีก แย่แล้ว แย่แล้ว พอวางแผนว่าจะใช้ชีวิตอยู่เงียบๆปุ๊บ ก็ดันมาหัวโขกกับหน้าอกของซีเรียสเนี่ยนะ ว่าแต่พอมองใกล้ๆแล้ว รูปงามจริงๆเลยแฮะ <laughs> เมื่อเวลาผ่านไปใบหน้านี้จะได้รับการยกย่องที่ไม่เหมือนคำยกย่องว่า ถึงจะเป็นไอ้บ้าเสียสติ แต่ก็เป็นหนุ่มรูปงามที่แค่เห็นใบหน้าก็ต้องหลงใหล แล้วเขาจะใช้ใบหน้านั่นสังหารหญิงคู่หมั้นของตัวเองไปมากกว่า10คน เฮ้ย กลายเป็นไอ้บ้าเสียสตินะสิ เพราะฉะนั้นต้องตั้งสติเข้าไว้ ถ้าเผลอทำพลาดไปแล้วก็ฉันตายแน่ ค่ะ ขออภัยเพคะ เพราะองค์ชายช่วยไว้หม่อมฉันเลยไม่บาดเจ็บ ดีละ พูดได้ดีทีเดียว ถ้ารีบเลี่ยงออกไปแบบนี้แล้วก็ สวยดีแฮะ นี่เจ้าเด็กน้อยที่ตัวจ้อยกว่าฉัน บอกว่าฉันสวยงั้นเหรอ ทั้งที่ตัวเองสวยกว่าตั้งเยอะ เพคะ ฉันบอกว่าสวยดี อะไรเนี่ย จู่ๆก็มาชมกัน ไม่สิ มันใช่คำชมจริงๆหรอ สีหน้าดูไม่ใช่แบบนั้นเลย เหมือนดยุคโรเด้เลย เธอเป็นใครกัน อะ เออ เอเลน่าโรเด้เพคะ เอเลน่าโรเด้ บุตรสาวคนเล็กของตระกูลโรเด้นี่เอง อะไรเนี่ย รู้จักฉันอยู่แล้วเหรอ อย่างว่าละ ถึงจะเห็นฉันเป็นแบบนี้ แต่ฉันก็ยังถูกเรียกว่าท่านหญิงน้อยโรเด้ หรือคุณหนูเอเลน่าอยู่เหมือนกันละนะ ว่าแต่มองอะไรของเขาเนี่ย ห้องของเธอเหรอ ใช่เพคะ ห้องของหม่อมฉันเอง งั้นเหรอ มองเข้าไปในห้องของชนชั้นสูงคนอื่นอย่างเปิดเผยแบบนี้ ถึงจะอายุ10ขวบแต่ก็น่าจะรู้นะว่ามันไม่มีมารยาท แต่มันก็ไม่ได้สำคัญอะไรหรอก ก็แค่ห้องธรรมดาที่ไม่มีอะไรพิเศษ เหมือนกันเลยฮะ เหมือนกัน เขาหมายถึงอะไร เหมือนกันน่ะ อย่าบอกนะว่า มันเหมือนกับห้องลูกสาวคนเล็กของตระกูลที่เขาจินตนาการเอาไว้ ไม่สิ ไม่มีทางเป็นแบบนั้นหรอก ปกติแล้วถ้านึกถึงห้องนอนของท่านหญิงน้อยล่ะก็ ก็จะนึกถึงเตียงนุ่มๆที่มีกระโจมสีชมพูคลุมอยู่ ไม่ก็โซฟาเด็กน่ารักๆ หรือม้าหมุนของเล่นที่มีเพชรพลอยประดับอยู่อะไรแบบนั้น ไม่ว่ายังไงก็ต้องนึกถึงห้องที่เต็มไปด้วยบรรดาของน่ารักๆสดใส ไม่ใช่ ห้องว่างเปล่าที่ไม่มีตุ๊กตาสักตัวแบบนี้แน่ อันที่จริงในปราสาทดยุคโรเด้ก็มีสถานที่อย่างห้องของบุตรสาวคนเล็กตระกูลดยุคอยู่หรอก แถมห้องนั้นก็เคยเป็นห้องของฉัน ถึงแม้ว่าตอนนี้คอร์ทนีย์จะใช้อยู่ก็เถอะ แต่ฉันชอบห้องตอนนี้มากกว่าห้องนั้นซะอีก ฉันชอบกวาดชอบถู ชอบจัดระเบียบห้องคนเดียว และยิ่งไปกว่านั้น เพื่อให้ได้ของหรูหราพวกนั้นมาครอบครอง ฉันจะต้องพิสูจน์ตัวเองว่าฉันเหมาะสมกับโรเด้มากแค่ไหน ว่าแต่เขาคิดจะดูต่อหรือเปล่านะ อยากพักเงียบๆคนเดียวจัง เออ เขาจ้องฉันมาตั้งแต่เมื่อไหร่ล่ะเนี่ย ดูจากที่เมื่อกี้เธอใช้คำพูดที่เหมาะสม ก็เหมือนไม่ได้ขาดตกบกพร่องอะไร อะไรของเขา เธอ ไร้ประโยชน์ชะมัด มีคำกล่าวว่าทรัพย์สมบัติที่ล้ำค่าที่สุดของโรเด้คือดวงตาสีทองแห่งโรเด้ ดวงตาคู่นั้นจะต้องเป็นดวงตาที่เหมือนกับอัญมณีตามคำกล่าวนั้นแน่ๆ พี่น้องสองคนของตระกูลโรเด้ที่ฉันเจอตอนทางเดินเมื่อกี้ หรือแม้แต่ตัวดยุคโรเด้เองก็ไม่มีดวงตาสีทองอร่ามถึงขนาดนั้น แต่เด็กคนนั้นแตกต่างจากดยุคที่ร่างกายเหมือนฟันแทงไม่เข้า เธอช่างดูนุ่มนิ่มซะเหลือเกิน ยังไงก็เถอะ ในบรรดาคนที่เจอที่นี่ เด็กคนนั้นพิเศษที่สุด ถึงเธอจะดูเหมือนโรเด้ที่สุด แต่ก็กลับดูอ่อนแอที่สุด เพราะแบบนั้น เธอถึงได้เป็นสิ่งที่ไร้ประโยชน์สำหรับฉันยังไงล่ะ มากันครบแล้วสินะ ถ้างั้นฉันจะแนะนำแขกให้รู้จัก ท่านนี้คือองค์ชายซีเรียส ไฮพีเรียน พระอนุชาของจักรพรรดิ จากนี้ไปองค์ชายจะมาพักอยู่ที่ปราสาทแห่งนี้ เออ หนูขอถามได้ไหมคะ องค์จักรพรรดิได้ฝากฝังให้ฉันดูแลเรื่องการศึกษาขององค์ชายซีเรียส องค์ชายจะได้เรียนร่วมกับพวกเธอ <laughs> ท่านพ่อได้เป็นท่านอาจารย์ขององค์ชายด้วยเหรอคะ ยินดี ยินดีด้วยครับท่านพ่อ หืม ให้ตายสิ บรรยากาศวันนี้ก็อึดอัดเหมือนเคย ถึงแม้ว่าสำหรับฉันแล้วจะต้องเจอทุกวันเป็นประจำไปแล้วก็เถอะ แต่สำหรับเขา ทั้งที่ถูกขับไล่ออกมาจากพระราชวังในชั่วพริบตาเดียว แล้วต้องมาเกลือกกลิ้งอยู่ใต้อำนาจกับตระกูลที่มีชื่อเสียงฉาวโฉ่และครอบครัวห่วยแตก ทำไมเขาถึงนิ่งสงบได้ขนาดนั้นเลยล่ะ ฉันมั่นใจเพราะดวงตาของฉันไม่เห็นอะไรเลย ดวงตาสีทองแห่งโรเด้คู่นี้ไม่มีทางมองพลาดหรอก เพราะว่ามันมีพลังในการอ่านความรู้สึกของคนอื่นยังไงล่ะ